ค่อยไปเคลียร์กัน เล่นกินไม่ธรรมดา ไม่ผสมโซดา เติมจนเต็มอัตรา จุดจบของสุราขอพับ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 ได้เวลาขอพับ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 
อย่าอย่า
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยว
สวัสดีค่ะพบกับเราร้านขายเครื่องเสียงรถนะคะ วันนี้ มีสินค้ามาเสนอเป็นตู้ ฟังในบ้าน 10 นิ้ว 8 นิ้วกับ power amp 1 ตัว เดี๋ยวแป๊บนึงลูก Bluetooth USB ได้ ราคาไม่แพงไม่สูงมาก ฟังในห้องชิลๆ ราคาไม่แพงนะคะ ใครอยากฟังเสียงก็สามารถมาดูได้ที่หน้าร้านเลยค่ะ หรือโทรสอบถาม 0894563804 เด่นท์บางบ่อค่ะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดราคาไว้ที่ในโพสต์นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ